กินผักเขาว่าเป็นอมตะ กินจังฟูดนะ อร่อยนิรันดร์ งั้นเราก็คงต้องกินกัน เนาะเนาะ <gasps> ข้าวพร้อมแล้ว กับข้าวพร้อมยัง อันนี้เราทำหมูกรอบแบบด่วนนะคะ เพื่อที่จะผัดผักบุ้ง มหกรรมอาหารจานอร่อยเริ่มขึ้นแล้ว อะไรเห็ดแต่พริกอะเออ <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหม มาแล้วจ้า โอ้ผักบุ้งไฟแดง แดงพอสมควร เพราะว่าเราผัดบนตึกเนาะ เออมาผัดกลางแจ้งเนี่ยแดงพอสมควร <laughs> บึ้มไฟลุกก็ได้ดอก โอ้ยซ้ำนี่กับแซ่บแล้วจ้า เน้นพริก เน้นพริก บอลล่นแน่นอนมาเนี่ย เอา <laughs> ฝีมือ ว้าว คุยเลย มาดูหน้าตา ผักบุ้งไฟแดงชัดๆ สักนิดหนึ่งก่อน เอาชัดพอไหมพี่น้อง เออ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกับปาริดาเด้อเบ้ยพอดียี่ได้ถ่ายไหม ผักบุ้งเฉาหมดเลยเนี่ย อืม บางคนอาจจะกินกับข้าวต้มเนาะ อืม อันนี้ขนมผิงนะ หรือว่าขนมไข่เต่า ผักบุ้งไฟแดง อาหาร บ้านๆของเรา อืม ก็ใส่เลย น้ำมันหอยนี่คือหลักๆเลยนะ น้ำมันหอยรสดีเต้าเจี้ยวน้ำตาล แล้วก็อ่า น้ำซุปหน่อย แต่ปาริดาใส่น้ำเปล่าก็ ก็อร่อยอยู่นะ อืม เพราะเราใส่รสดีไง อืม ให้ระวังมากๆเลยคือ ห้ามเค็มเด็ดขาดเพราะว่าเต้าเจี้ยวมันมีความเค็มอยู่ อืม หมูนี่ก็เกลือนิดนึง น้ำส้มสายชูคลุกคลุกคลุกเลยแล้วก็เอาลงไปทอด อืม ก็พอ แทนไอ้หมูสามชั้นอะไรนะหมูกรอบได้ อืม ผัดกลางแจ้งเนาะ ผัดฉูชาไฟลุกท่วม เอ๊บ อืม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกพริกอ่ะ หรือว่าเรากินเผ็ดจัดก็ไม่รู้ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม หวังว่าเพื่อนๆจะนึกเมนูออกอีก <laughs> นะปาริดาก็พากินไปเรื่อยเปื่อย โอเคนะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก อือหือ เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye. Have a nice day.